โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็มีกับผมคุณเดิมรายการ Call Me Petchy กับเกม TrainGod's Great Basics นะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ช่อง Call Me Petchy นะครับก็จะมาเล่นกับรถไฟโทมัสชิมหาย อันนี้คือกูกูต้องหนีเองใช่ไหมเนี่ย แล้วต้องทำยังไงวะ เรามีโน้ตบุ๊กทั้งหมด เก้า อันนะครับที่เราจะต้องเก็บ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีสักอันเลย แล้วไอ้นี่มันจะสอนคณิตศาสตร์กูเหรอเนี่ยกูจะให้รถไฟโง่ๆนี่มาสอนคณิตศาสตร์เหรอ Hi I am admin คืออะไรวะ เก็บไปก่อน อันนี้คือ Dangerous เก็บสมุดไปได้หนึ่งเล่มแล้ววะ เกิดอะไรขึ้นยังวะ ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห หนังสือ Happy Tree Friends ด้วย เฮ้ย เสียงมันใกล้ไปปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เสียงมันใกล้มาก ไอ้บ้า เฮ้ยทำไมเสียงมันใกล้ขนาดเนี้ย เฮ้ยแชโอ้แช็กกี้ เฮ้ยแช็กกี้มาว่ะ แช็กกี้ก็มาสกูบี้ดูก็มาว่ะ เหรียญสิบบาทกูจะซื้ออะไรได้วะเนี่ยสิบบาทรักษาทุกโรคป่ะวะเนี่ย หายแล้วตอนนี้มันนี่ไง เฮ้ย ฮีฮี ไม่นะฮีฮีกู I'm trying to reach out in the shower in the schedule. I get through your apartment to the bus and on the carpet. อยู่ไหนวะ เฮ้ยแต่เสียงมันใกล้มากเลยว่ะ So much is okay, so so much is okay. นี่ไงเรามี วิธีการไปของเราอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวนะมันเอาไม้บรรทัดใหม่อะไรของมันวะ มาเปล่ามาเล่นสวนสนุกกับกูเปล่า มามา มามา So much, so much okay. เฮ้ย ตรงนี้กูไปไม่ได้ So much to the okay, so much. ว้าโอ้โหโอ้โห เฮ้ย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  โอ้กูว้ามาตรงนี้ เป็นไง โอ้โหโง่ มาไม่ทัน แช็กกี้ยา กูไม่ได้เข้าห้องมึงนะเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงมันใกล้มากคุณผู้ชม โอ้ โห โอ้โหเอาไงดี ดีเอ้ยทำทำแบบมันบอกสัตว์ เฮ้ยทำไมกูไปไม่ได้ เฮ้ยไอเวนไปไม่ได้ เฮ้ย อู้แล้วกูจะเล่นยังไงเนี่ย โอ้ map map มืดแล้วอุ้ยกูออกมาข้างนอกก็ได้วะเฮ้ยแต่ข้างในมันดำไปหมดเลยเว้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ากูดูแบบแมปมากไปหรอ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยไม่กี่ทางวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าอู้ กูผ่านมั้งแป๊บนึงเอาไงดีวะ เฮ้ยติดติด เออเฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ยมันได้แอปเปิลไปอ่ะ มันได้แอปเปิลไปว่ะแล้วเป็นไงวะได้แอปเปิลไปแล้วจะเป็นไง อยากรู้อ่ะ แต่ข้างในมันมืดมากเลยนะเว้ย มันกินแอปเปิลนานปะเฮ้ยมันกินนานอยู่นะเว้ยกินแล้วต้องอารมณ์ดีนะเข้าใจเปล่า อารมณ์ดีแล้วนะฆ่ากูใช่ไหม เฮ้ย เอ้าแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรกู มาทำไมกูตกใจทำไมเนี่ย เฮ้ย อะไร What What กูเล่นเกมอะไรอยู่
Oh! Ew! Dude! What the fuck?